โอ้ มันอุตส่าห์โดนกู อ๋อ two inside two inside two
Last player standing.
เฮ้ย อยู่ๆก็พุ่งเข้าไปเลยวะ
Enemy remaining.
เดี๋ยวกูช้าอะไรไปหนึ่ง
Spike down B. Down A.
เพื่อ
Spike planted.
มาข้างหลังอีก
โดนซะบ้างโดนซะบ้างกลับบ้านพี่โอ้ไม่ลืมว่ะ I'm sorry I'm sorry I'm sorry bro I'm
A. Spike planted.
อยู่หน้าสายสอง
Enemy remaining.
กู้ชุบเลยชุบเลยไปกู้เลยกู้กู้
มาพี่ฝ้ายจริงด้วย
Spike down A.
ว่าพิษลงเลยเอาพิษลงเลย
Enemy remaining.
เดินเดินออกพี่ฝ้ายเดินออก
Spike down A.
อ๋อ
กูด้วยกูเคลียร์
เนี่ยสุดยอดป่ะผม
เฮ้ยคิวจอยมันอยู่นี่ว่ะ
พี่ฝ้ายอย่าเอาออกนะว่าแล้วกูว่าแล้ว
กูเคลียร์ยังไง
มาด้วยมาด้วย
ไอ้เหี้ย
There.
เฮ้ย
อีก
เอาไงดีวะ
Spike down.
ไอ้กิงเคลียร์ได้ป่ะตรงนั้นอะ
เจ็ดร้อยยี่อยู่โบ๊ทโบ๊ทพี่ลองหาไปทางโบ๊ทเลย
ว้า
Spike down B. Last
อ้าว
ending.
ปาสโมกเข้า พิซซ่าดิ
thirty seconds left.
เอ้ยปาระเบิดปาสโมกที่ไหน
thirty seconds left.
Enemy remaining.
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ย
สวย
อ๋อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่โอ้ย เอาเร็วเอาเร็วเร็วเร็ว
วางไหนวางเอเหรอ
เอวางเอวางเอ
Enemy remaining.
ลบยี่สิบหก
Player standing. Enemy remaining.
แต่โอ้มันลบยี่สิบหกแล้ว เออเห็นไหมมันมามันโผล่
โอ้โหโดนกู
โลแล้วโลแล้วพี่ฝ้ายโลแล้ว
โอ้ย
ไอ้คิง ไอ้คิงไอ้คิงเอคิงคิงคิง
Enemy remaining.
เอาอีกแล้ว
There.
แม่นนะเหรอฟิวขาดแล้ว ฟิวขาดแล้วสัตว์
Out of charges.
สี่สิบเจ็ด โอ้
อ้าว
โห
โอ้ยมันห้าวอะไรมา
Enemy remaining.
ฟิวขาดแล้วว่ะ ฟิวขาดว่ะ ฟิวขาดจัดว่ะ
โดนแฟด โดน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 
Remaining.
ฟิวขาด มาดิฟิวขาดแล้วว่ะ
โอ้โห
เอาเลยนะ ฟิวขาดว่ะฟิวขาดว่ะ เฮ้ยพี่ Viper low Viper low
ไป โอ้ยบอก ไปแล้วโอ้กวนติโอ้กวนติ
Low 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 let's go let's go โอ้
บุสู นี่ไง โดนหมดละ
จะหมดแล้วสโมก
เฮ้ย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 มึงดูมันสัวกูดิกลัว
ไฟเปิดสโมกไฟเปิดสโมก
ร้อยสามสิบร้อยสามสิบ
โอ้เตรียมตัวฟันมัน ต้องแล้ว
กูไม่ไหววะฟิวขาดวะฟิวขาดวะ
ข้างในข้างใน
เอ้ยทำไมกูไม่เอาคาตานะวะ ไอ้ลืมไปคิด โอ้โดนกูเต็มเต็ม
เพื่อพี่ไฟเอาได้ แต่พี่สองตัวเธอ เฮ้ย
เอามาสองเหรอ โอ้
สองก็ดีเพื่อน